ช่วงเชิญยิ้ม เชิญยิ้ม สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
อาหารจะมาเนี่ย
มาแล้วคะ
ร้านนี้รสมาก อุ้ยมาแล่้ว
นี่ค่ะ เมนูอร่อยอร่อยใส่น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บยั่วๆค่ะ มีทั้งส้มตำยำหมูยอ แกงอ่อม แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาร้าค่ะ และ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเจ๊ฮิปแรด
ฮิปแป๊ดคืออะไรคะ
เอา ก็ฮิปโปปน จ้า
เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอ เดี๋ยวก็โดดทับขี้แหกเลย ลืมตัว
สั่งน้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บอีกครึ่งโหลนะจ๊ะ
โอเคค่ะให้อภัย รอแป๊บนึงนะคะ
น่ารักมากเจ๊เนียง
นี่แกฉันมีเราจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ
อะไรอ่ะ
เอ้าก็วันก่อนนะฉันไปต่อคิวซื้อของแล้วฝรั่งคนข้างๆฉันน่ะเขาดันทำของหล่นฉันก็ใจดีนะแกฉันก้มเก็บของให้เขา
อืม อืม อืม
แต่แกรู้ไหมเขาด่ากลับมาให้ฉันน่ะ
ไง ว่าแต่ฝรั่งคนนั้นด่าแกว่าอะไรอ่ะ
เอ้าก็เขาด่าฉันว่าแซงคิวไงแล้วเขาก็ยังพูดย้ำอยู่นั่นแหละว่าแซงคิวแซงคิว
นี่แก thank you ของเขานี่หมายถึง thank you thank you เว้ย
อ้าวเหรออืมฝรั่งบ้าเลยว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดเลย
อุ้ย แกฟังไม่ชัดเองเดี๋ยวด่าเป็นภาษาฟินแลนด์
แต่ว่า thank you เนี่ยแปลว่าอะไรวะ
อุ้ย นี่แกไปอยู่พัทยายังไงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ฉันพูดได้
แล้วเวลาแกเจอฝรั่งแกพูดยังไงอะ
ไอ้ฉันก็บอกว่า go to with me free breakfast
มันแปลว่าอะไรวะ
ถ้าไปกับฉันน่ะฉันแถมอาหารเช้านะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ชัดถามชัดถาม
ฉันถามกิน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 